สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่อง Phetnarin TH นะครับ เราก็จะมาฝึกวิธีการเดาะบอลให้เหมือนโรนัลดินโญ่นะครับ ทำกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับการเดาะบอลเหมือนโรนัลดินโญ่นะครับ ทำยังไงก็ไปฝึกกันบ่อยๆนะครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีคนกลัวแล้วครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย